สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับครูพลอยอีกแล้วนะคะวันนี้ครูพลอยจะมาสอนเกี่ยวกับการนำไปใช้ค่ะซึ่งก็คือการนำความรู้ที่เด็กๆได้เรียนมาเกี่ยวกับการบอกตำแหน่งและอันดับที่ไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆกันนะคะ เราลองมาดูสถานการณ์แรกกันเลยค่ะ เอ๊ะเด็กๆเห็นไหมคะว่าในมือครูพลอยมีอะไรอยู่ อ่า มีห่วงอยู่ใช่ไหมคะ รู้ไหมคะว่าครูพลอยกำลังจะเล่นเกมอะไร เดาสิคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะครูพลอยกำลังจะเล่นเกมโยนห่วงนั่นเองค่ะโดยกติกานะคะก็คือครูพลอยจะโยนห่วงนี้นะคะ ไปลงในเสาที่เป็นต้นๆที่อยู่ตรงนี้นะคะ โดยเด็กๆเนี่ยจะต้องยืนให้ห่างจากเสาเป็นระยะประมาณนึงจากนั้นก็โยนห่วงให้ไปคล้องแต่เสาเลยค่ะ ครูพลอยจะสาธิตให้ดูนะคะเด็กๆ ห่วงที่สอง อ่ะพอแค่นี้ดีกว่าค่ะเด็กๆทีนี้นะคะเราลองมาดูกันบ้างค่ะว่าเด็กๆในแต่ละสีเนี่ยเขาโยนได้ผลการโยนเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เรามาดูที่สีเหลืองกันเลยค่ะสีเหลืองโยนได้กี่ห่วงเอ่ย อ่าครั้งแรกโยนได้เจ็ดครั้งที่สองโยนได้อีกเจ็ดใช่ไหมคะ สีแดงนะคะครั้งแรกโยนได้หกครั้งที่สองโยนได้ห้าค่ะ ส่วนสีเขียว ครั้งแรกโยนได้แปดและครั้งที่สองโยนได้แปดค่ะ อ่า แต่ละทีมเนี่ยก็โยนลงกันได้เยอะแยะเลยใช่ไหมคะทีนี้แต่ละทีมเนี่ยได้คะแนนรวมเท่าไหร่เด็กๆรู้ไหมเอ่ย หนึ่งห่วงเท่ากับหนึ่งคะแนนใช่ไหมคะ ลองเอามารวมกันดูสิคะว่าแต่ละทีมได้กี่คะแนนกันคะ อ่าใบบัวตอบว่าทีมสีเหลืองได้สิบสี่คะแนนคะแนนรวมก็คือสิบสี่คะแนนนั่นเองถูกต้องค่ะใบบัว ทีนี้ต้นกล้าบอกว่าทีมสีแดงได้คะแนนรวมสิบเอ็ดคะแนน ขุนบอกว่าทีมสีเขียวได้คะแนนรวมสิบหกคะแนนนั่นเองค่ะ อ่ะครูพลอยก็จะนำคะแนนตรงนี้นะคะ เอามาเขียนเอาไว้นะคะ แต่ก่อนอื่นทีมที่ได้คะแนนรวมมากที่สุดจะได้อันดับที่หนึ่งนะคะเด็กๆอ่ะเด็กๆจำกฎนี้ไว้นะคะ ครูพลอยเอามาเขียนรวมกันแล้วนะคะคะแนนรวม จากนั้นทีมที่ได้คะแนนรวมมากที่สุดได้อันดับที่หนึ่งเราก็ทำการจัดเรียงคะแนนเลยค่ะทีมที่ได้มากที่สุดตอนนี้คือสีอะไรคะ อ่าสีเขียวใช่ไหมคะเด็กๆสีเขียวได้สิบหกคะแนนเราจะเรียงคะแนนจากมากที่สุดไปหาน้อยที่สุดกันค่ะ สิบหกตามด้วยกี่คะแนนคะตามด้วยสิบสี่ก็คือทีมสีเหลืองจากนั้น สุดท้ายก็คือสิบเอ็ดคะแนนทีมสีแดงนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราเรียงคะแนนจากมากไปหาน้อยได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะดังนั้นอันดับที่หนึ่งก็คือทีมสีอะไรคะที่ได้คะแนนมากที่สุด ถูกต้องค่ะทีมสีเขียวนั่นเอง ดังนั้นทีมสีเขียวก็ได้อันดับที่หนึ่ง จากนั้น สีเหลืองก็จะได้อันดับที่สอง และสีสุดท้ายก็คือสีแดงทีมสีแดงก็จะได้อันดับที่สามนั่นเองค่ะ อ่าเราก็ทำการสรุปอันดับที่หนึ่ง สองและสามกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เด็กๆลองมาดูกีฬาถัดไปกันเลยค่ะ ค่ะคราวนี้นะคะเรามาดูการแข่งขันถัดมาเลยค่ะ เด็กๆเห็นลูกบอลที่อยู่ในมือครูพลอยไหมคะ อ่าและเด็กๆเห็นไหมคะว่าข้างหน้าครูพลอยมีอะไรอยู่ อ่ามีแก้วน้ำวางเรียงกันจำนวนทั้งหมดสิบใบใช่ไหมคะ เด็กๆจะทายได้ไหมเอ่ยว่าตอนนี้เป็นเกมอะไร อ่าครูพลอยเฉลยให้นะคะก็คือเกมปากระป๋องค่ะ อ่ะไม่ใช่ปากระป๋องที่เป็นของกินนะคะเด็กๆปากระป๋องในที่นี้หมายถึงให้เราปาลูกบอลให้โดนกระป๋องใช่ไหมคะอ่ะ แต่ในที่นี้ครูพลอยใช้แก้วน้ำในการสาธิตให้เด็กๆดูนะคะว่าปายังไงทำยังไงดีเราถึงจะได้คะแนนค่ะ ครูพลอยจะสาธิตให้เด็กๆดูนะคะเริ่มจากครูพลอยยืนห่างจากกระป๋อง เป็นระยะประมาณนึงกระป๋องนี้นะคะสิบใบนี้วางอยู่บนแท่นค่ะเด็กๆโดยเราจะยึดแท่นเป็นหลักนะคะ ถ้าเด็กๆปาลูกบอลให้โดนกระป๋องแล้วให้หล่นออกจากแท่นให้ได้มากที่สุดค่ะ ทีมไหนที่เหลือกระป๋องอยู่บนแท่นน้อยที่สุดทีมนั้นจะได้อันดับที่หนึ่งค่ะเด็กๆมาลองปากันเลยนะคะ มาค่ะ เราลองมานับกระป๋องกันดูนะคะว่าครูพลอยเหลือกระป๋องอยู่บนแท่นกี่ใบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะครูพลอยเหลือกระป๋องอยู่บนแท่นหกใบนั่นเองค่ะ ทีนี้เราลองมาดูเกมที่เด็กๆเล่นกันเลยนะคะว่าแต่ละคนเนี่ย จะปาแล้วเหลือกระป๋องกันกี่ใบกันบ้างค่ะ อ่ะโดยเริ่มแรกนะคะแต่ละทีมมีกระป๋องอยู่ทีมละสิบกระป๋องใช่ไหมคะวางเรียงกันอยู่ อย่าลืมนะคะว่าทีมที่ปากระป๋องไปแล้วแล้วเหลือกระป๋องอยู่บนแท่นน้อยที่สุดจะได้อันดับที่หนึ่งค่ะ ลองมาดูผลเลยค่ะ อตอนนี้เด็กๆปากระป๋องกันไปเรียบร้อยแล้วลองมาดูสิคะว่าทีมสีแดงเหลือกระป๋องอยู่บนแท่นเท่าไหร่คะ เหลือสี่กระป๋องใช่ไหมคะ จากนั้นทีมสีเขียวเหลือกระป๋องอยู่บนแท่นเท่าไหร่คะ สามกระป๋องนั่นเองค่ะสีฟ้า เหลือห้ากระป๋องและทีมสุดท้ายทีมสีเหลืองเหลือศูนย์กระป๋องนั่นเองค่ะโอ้โหทีมสีเหลืองไม่เหลือเลยสักกระป๋องเดียวใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะ ครูพลอยจะนำคะแนนที่เด็กๆแต่ละทีมได้มาเรียงค่ะ โดยเราจะเรียงจาก คะแนนที่น้อยที่สุดไปหามากที่สุดค่ะเด็กๆน้อยที่สุดคือเท่าไหร่นะคะ อ่ะน้อยที่สุดก็คือศูนย์นั่นเองค่ะ ต่อมาก็คือ สาม และตามด้วยสี่ และตามด้วยห้านั่นเองค่ะ ทีนี้เด็กๆก็จะเรียงได้แล้วนะคะว่าทีมไหนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดทีมที่ได้คะแนนน้อยที่สุดก็คืออะไรคะ ทีมสีเหลืองนั่นเองค่ะดังนั้นทีมสีเหลืองจึงได้อันดับที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อมาทีมต่อมาคืออะไรคะ สามคะแนนใช่ไหมคะก็คือทีมสีเขียวดังนั้นทีมสีเขียวได้อันดับที่สองนั่นเองค่ะ ถัดมาก็คือทีมสีแดงได้อันดับที่สามและตามด้วยทีมสีฟ้าซึ่งเหลือกระป๋องมากที่สุดก็ได้อันดับที่สี่นั่นเองค่ะเด็กๆเก่งกันมากเลยใช่ไหมคะแต่ละทีม ทีนี้นะคะเราลองมาดู กีฬาถัดไปกันเลยค่ะ อ่าคราวนี้ครูพลอยพาเด็กๆนะคะมาดูผลการแข่งขันว่ายน้ำกันค่ะ แต่ละสีเนี่ยได้เหรียญในการว่ายน้ำนะคะเหรียญจากการแข่งขันเด็กๆรู้ใช่ไหมคะเวลาแข่งขันเราจะได้เหรียญทองเหรียญเงินและเหรียญทองแดงใช่ไหมคะเด็กๆทีนี้ครูพลอยเนี่ย จะมาจัดอันดับกันนะคะว่าแต่ละสีแต่ละทีมเนี่ยได้อันดับที่เท่าไหร่กันบ้างค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะครูพลอยจะให้เด็กๆพิจารณาจำนวนเหรียญทองกันค่ะ ทีมที่ได้เหรียญทองมากที่สุดจะได้อันดับที่หนึ่งนะคะเด็กๆ สีไหนเอ่ยพิจารณาจากที่พิจารณาจากเหรียญทองใช่ไหมคะ สีไหนคะได้เหรียญทองมากที่สุด สีเขียวนั่นเอง ดังนั้นสีเขียวได้อันดับที่หนึ่งค่ะ เราหาอันดับที่หนึ่งเจอแล้ว เห็นไหมคะว่าต่อมาใครเอ่ย ทีมสีแดงได้อันดับที่สอง เพราะทีมสีแดงได้เหรียญทองสองเหรียญนั่นเองค่ะ จากนั้นเด็กๆจะเห็นว่าอะไรคะ ทีมสีฟ้าและทีมสีเหลืองได้เหรียญทองเท่ากันใช่ไหมคะเด็กๆอ่าพอได้เหรียญทองเท่ากันแล้วเนี่ยทำยังไงดี เราก็พิจารณาจำนวนเหรียญเงินค่ะ ว่าแต่ละทีมเนี่ยได้เหรียญเงินเป็นยังไงกันบ้าง โดยทีมที่ได้เหรียญเงินมากกว่านะคะ ก็จะได้อันดับต่อมาค่ะ เราจะเห็นว่าสีฟ้าได้เหรียญเงินสองเหรียญใช่ไหมคะ ซึ่งมากกว่าทีมสีเหลือง ดังนั้น สีฟ้าก็จะได้อันดับที่สามนั่นเองค่ะ และตามด้วยทีมสีเหลืองได้อันดับที่สี่ค่ะเด็กๆ แต่ถ้าเกิดเด็กๆเจอกรณีที่เหรียญเงินก็ยังเท่ากันอีก ครูพลอยแนะนำให้เด็กๆพิจารณาเหรียญทองแดงเป็นจำนวนถัดไปนะคะ
ก็สวัสดีนะคะนักเรียนสำหรับครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะถ้านักเรียนมาถึงตรงหน้านี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยครูให้นักเรียนดูคลิปไปเลยนะคะเรื่องการบอกตำแหน่งในหน่วยที่แปดนะคะมาจนถึงครั้งที่สามเนี่ยเมื่อเราเรียนรู้แล้วว่าการบอกตำแหน่งรู้ซ้ายรู้ขวารู้ตรงกลางนะรู้แล้วว่าเราควรจัดวางของยังไงอันนี้ก็คือครั้งสุดท้ายนะของบทนี้คือเมื่อนักเรียนรู้แล้วจะนำไปใช้ยังไงนะเมื่อกี้ครูให้ดูคลิปไปแล้วนะคะคลิปการสอนการนำไปใช้นะวิธีการใช้เราจะใช้ยังไงในชีวิตประจำวันถ้านักเรียนต้องไปแข่งกีฬาถ้านักเรียนต้องไปจัดลำดับหรือถ้านักเรียนต้องเอาของไปวางถ้าแม่สั่งให้วางซ้ายวางขวาเรียงลำดับอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็คือการนำไปใช้นั่นเองนะคะทีนี้เมื่อเราเรียนกันจบแล้วมันมีแบบฝึกหัดใช่ไหมคะแบบฝึกหัดตอนนี้ก็ถึงหน้าสิบเอ็ดแล้วนะ แปดจุดสี่ เรื่องการนำไปใช้เดี๋ยวนักเรียนเตรียมหนังสือเลยนะคะไปพร้อมกับครูเลยนะเดี๋ยวครูจะลองช่วยทำนะในหน้านี้อ่ะทีนี้มาดูนะเขาบอกว่าเป็นผลการแข่งขันวิ่งเปรี้ยวนะนักเรียนรู้จักใช่ไหมคะแข่งแข่งขันวิ่งเปรี้ยวกีฬาวิ่งเปรี้ยวจะมีสองฝั่งเนาะแล้วก็วิ่งไปถือผ้านะใครตีได้ก่อนคนนั้นก็จะชนะนะวิธีการแข่งก็เป็นแบบนี้ทีนี้เขาบอกว่ามีนักกีฬาอยู่กี่สีคะเนี่ยสีเขียว สีแดงสีเหลืองสีฟ้าอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าเราเนี่ยก่อนที่เราจะตอบคำถามเขาได้เนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าสีเขียวสีฟ้าสีแดงเนี่ยผลการแข่งขันมันเป็นยังไงอ่ะทีนี้มาดูพร้อมกันเลยอ่าสีเขียวเป็นไงคะชนะสีแดงนะหนึ่งแล้วนะอ่าต่อไป สีเขียวไปชนะสีเหลืองแสดงว่าชนะสองครั้งแล้วอ่ะต่อไป สีเขียวไปชนะสีฟ้าทีนี้จากการที่นักเรียนดูเป็นไงคะแสดงว่าสีเขียวชนะกี่ครั้งคะ ชนะสามครั้งนะดูดูที่ครูติ๊กให้ดูนะเนี่ยเขียวชนะ หนึ่ง สอง สามอ่ะต่อไปมาดูสี แดงสีแดงชนะสีเหลืองชนะไปแล้ว หนึ่งครั้งนั่นเองนะไม่ได้ชนะสีอื่นเลยดูจากรูปนะนักเรียนดูจากรูป ต่อไปสีฟ้า สีฟ้าเป็นไงคะชนะสีเหลืองเข้ากันหนึ่งครั้งแล้วเนาะ ต่อไป สีฟ้าก็ไปชนะสีแดงก็แสดงว่าเท่ากับเท่าไหร่ละคะ สองครั้งแล้วใช่ไหมคะต่อมามาดูสีเหลืองสีเหลืองมีชนะไหม สีเหลืองไม่ชนะใครเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสีเหลืองก็จะได้ชนะศูนย์ครั้งอ่ะนะสรุปอีกครั้งนะคะสีเขียวชนะสามครั้ง นะ สีแดงชนะหนึ่งครั้ง สีฟ้าชนะสองครั้งและ สีเหลืองไม่ชนะเลยนะนักเรียนก็เอามาใส่แล้วนะคะทีนี้ เมื่อเรารู้แล้วว่าเขาชนะกี่ครั้งกี่ครั้งเราก็จะสามารถเอามาจับลำดับได้แล้วนะทีนี้ข้างล่างเขาก็ถามว่า อ่าอ่าทีนี้ครูให้ดูก่อนเออ สีเขียวชนะสามครั้งแสดงว่าสีเขียวต้องได้ที่ หนึ่งใช่ไหมคะเพราะได้เยอะที่สุดชนะเยอะสุด อ่าต่อไป สีฟ้าชนะสองครั้งแสดงว่าสีฟ้ามาเป็นที่สอง ต่อไป สีแดงชนะหนึ่งครั้งแสดงว่าสีแดงมาเป็นที่สามอ่าเราสรุปแล้วนะเพราะฉะนั้นเวลาแข่งขันเนี่ยก็จะมีแค่สามลำดับนะหนึ่ง สอง สาม นะคะเรียงแล้วทีนี้เรามาดู ดูคำถามนะข้างล่างเขาถามว่า สีฟ้าได้ลำดับที่จุดจุดจุดเพราะชนะจุดจุดจุดอ่ะให้นักเรียนเติมคำตอบนะเพราะฉะนั้นสีฟ้าต้องได้ลำดับที่เท่าไหร่คะ นะได้ลำดับที่ สองนั่นเองเพราะว่าเขาชนะกี่ครั้ง สองครั้งอ่าง่ายยังนะง่ายยังเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนจะดูเนี่ยนักเรียนต้องสำรวจก่อนว่าเขาบอกอะไรเรานะคะต่อไปสีเขียวได้ลำดับที่เท่าไหร่คะ อ่าสีเขียวได้ลำดับที่เท่าไหร่ดูดิ อ่าสีเขียวได้ลำดับที่หนึ่งเพราะว่าเขาชนะกี่ครั้งคะ สามครั้งนั่นเองนะต่อไป สีแดง สีแดงได้ลำดับที่ ที่เท่าไหร่คะอ่าสีแดงชนะครั้งเดียวเพราะนั้นสีแดงก็ได้ลำดับที่สามเพราะว่าชนะแค่หนึ่งครั้งนะอันนี้ก็คือลักษณะการนำไปใช้ใช่ไหมคะพอนักเรียน เห็นภาพนักเรียนจะต้องดูให้ออกนะจัดลำดับให้ได้ว่าใครชนะยังไงเท่าไหร่อะไรนะแล้วเราค่อยมาตอบคำถามนะคะอันนี้คือวิธีการนำไปใช้นั่นเอง อ่าต่อไปนะคะเป็นหน้าสิบสองนะเดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันเลยนะนักเรียนอ่ะหน้าสิบสองเนี่ยเขาบอกว่า มันเป็นผลการแข่งขันกีฬานักเรียนเห็นใช่ไหมคะ มีกีฬาเนี่ยเขาก็แข่งกันไปมีตั้งแต่เหรียญทอง เหรียญทองคือต้องได้ที่หนึ่งใช่ไหมคะ เหรียญเงินเหรียญเงินคือได้ที่สอง เหรียญทองแดงก็แสดงว่าเขาแข่งได้ที่สามแต่ว่าทีนี้นักเรียนมาดูนะ การแข่งขันมีกี่สีสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีฟ้านะ มีเหรียญแต่แต่ยังไม่จบนักเรียนดูข้างล่างข้างล่างตารางเขาเขียนว่าอะไรนะเดี๋ยวครูอ่านนักเรียนอ่านไปพร้อมกับครู รายการสุดท้ายเป็นการแข่งขันฟุตบอล สีเขียวได้เหรียญทองอ่ะเพราะฉะนั้นตารางอันนี้ยังไม่ได้รวมตารางตารางข้างบนเนี้ยยังไม่ได้รวมเหรียญสุดท้ายคือเหรียญฟุตบอลแข่งฟุตบอลเป็นเหรียญสุดท้ายเพราะฉะนั้นสีเขียวได้เหรียญทองเพราะฉะนั้นสีเขียวจะต้องได้เพิ่มเหรียญทองเข้าไปอีกใช่ไหมคะหนึ่งเหรียญครูเพิ่มไปแล้วนะ ต่อไป สีแดงเนี่ยเขาได้เหรียญ เงินเพราะฉะนั้นครูก็ต้องไปเพิ่มเหรียญเงินให้สีแดงอีกหนึ่งเหรียญใช่ไหมคะ และ สีเหลืองเขาได้เหรียญทองแดง อ่าเพราะฉะนั้นครูก็ต้องไปเพิ่มเหรียญทองแดงให้สีเหลืองอ่านักเรียนเห็นยัง นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ อ่าถ้าการแข่งขันเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเหรียญฟุตบอลเนี่ยถือว่าเป็นเหรียญใหญ่สุดนะมันจะเป็นเหรียญสุดท้ายที่เขาแข่งกันแล้วใครได้เหรียญเนี่ยจะถือเป็นเหรียญที่ยิ่งใหญ่ใช่ไหมอ่ะทีนี้เรามาดู ดูการจัดลำดับเหรียญแล้วเราจะจัดลำดับกันยังไงนะอ่ะ นับสีแดงนับนะสีแดงได้เหรียญทองหนึ่งเหรียญ สองเหรียญ สามเหรียญสี่เหรียญเพราะฉะนั้นสีแดงได้เหรียญทอง สี่เหรียญนั่นเองอ่ะต่อไปสีเขียวได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สีเขียวได้หกเหรียญทองอ่ะต่อไปมาดูสีเหลืองสีเหลืองได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก นั่นเอง ต่อไปสีฟ้าได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นเอง อ่ะ ทีนี้นักเรียนดูนะ นักเรียนดูสังเกตดู สีแดงได้สี่เหรียญทอง สีเขียวได้หกเหรียญทอง สีเหลืองได้หกเหรียญทอง สีฟ้าได้สี่เหรียญทอง นักเรียนสังเกตเป็นยังไงคะ เป็นยังไง สีแดงกับสีฟ้าเป็นไงได้เหรียญทองเป็นไงกัน เท่ากัน สีเขียวกับสีเหลืองได้เหรียญทองเป็นไงกันคะ เท่ากัน ทีนี้ถ้าเขาได้เหรียญทองเท่ากันเนี่ย เราต้องไปดูที่ไหน เมื่อกี้ในคลิปวิดีโอการสอนบอกแล้ว ถ้าเหรียญทองเท่ากัน เราก็ต้องไปดูที่เหรียญ ต่อไปคือเหรียญเงินนั่นเอง อ่ะ ทีนี้เรามาดู จัดลำดับกัน จะจัดลำดับยังไง อ่ะ สีเขียวมีมงกุฎมาเลย อ่ะ สีเหลืองก็มีมงกุฎมาเลย ก็คือได้เหรียญทองเท่ากัน แต่ปรากฏว่าถ้าเราจะจัดลำดับที่หนึ่ง เราต้องไปดูที่เหรียญเงินต่อ อ่ะ มาดูเหรียญเงิน สีเขียวเหรียญเงินได้หนึ่ง สอง สาม สี่ สรุปว่าสีเขียวเขาได้เหรียญเงินสี่เหรียญใช่ไหมคะ อ่ะ มาดูสีเหลืองดิ เขาได้เหรียญเงินเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนตอบได้ยังเอ่ยว่าใครมาเป็นลำดับที่หนึ่ง นะ ใครมาเป็นลำดับที่หนึ่ง ก็คือต้องสี เขียวนั่นเองใช่ไหมคะ เพราะว่าเหรียญทองได้เท่ากัน เราก็ขยับไปดูเหรียญเงิน เหรียญเงินสีเขียวได้มากกว่า เพราะฉะนั้นที่หนึ่งก็จะเป็นสีเขียว ที่สองก็ต้องเป็นสี เหลืองนั่นเองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นได้เหรียญทองเท่ากันก็ขยับไปดูเหรียญ เงิน อ่ะ ทีนี้มาดู ใครจะเป็นที่สามที่สี่ เราก็มาดูสี แดงนะ กับสี ฟ้านั่นเอง อ่ะ แดงกับฟ้าเป็นไง แดงกับฟ้าก็ปรากฏว่าเหรียญทองก็เป็นไงกันอีก เท่ากันอีก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูที่เหรียญเงินนั่นเอง อ่ะ หนึ่ง สีแดงนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า สีแดงได้เหรียญเงินเจ็ดเหรียญเลย อ่ะ มาดูสีฟ้าได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า ทีนี้ ดูออกยังคะ ออกแล้วเนอะ เพราะฉะนั้น สีแดงมีเหรียญเงินมากกว่าสีฟ้า เพราะฉะนั้นสีแดงก็ต้องได้ลำดับที่สามนั่นเอง ส่วนที่สี่ก็จะเป็นสี ฟ้านั่นเอง เอ๊ะ แต่ถ้าอย่างนี้ เหรียญเงินมันเท่ากัน ไม่เท่ากัน นักเรียนก็ตอบได้ แต่ครูทิ้งท้ายไว้ว่า แล้วถ้าเกิดเหรียญเงินมันเท่ากันล่ะ เราต้องไปดูที่เหรียญอะไรเอ่ย นะ เออ ถ้าเหรียญเงินสองสีมันเท่ากันอีก เหรียญทองก็เท่ากัน เหรียญเงินก็เท่ากัน นักเรียนก็ต้องขยับไปดูที่เหรียญทองแดงนะ นักเรียนจำไว้นะ ถ้าเหรียญเงิน เหรียญทองมันเท่ากัน เราก็ต้องขยับไปดูเหรียญทองแดงว่าใครได้มากกว่า คนนั้นก็จะได้ลำดับที่ดีกว่านั่นเองอะนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือการนำไปใช้ประโยชน์ของมันนั่นเอง พอนักเรียนรู้ตำแหน่งรู้ลำดับที่รู้อะไรเนี่ย เราก็จะสามารถมาเรียงลำดับสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น จบบทที่แปดแล้วนะนักเรียน เราเรียนกันสามครั้งนะ จบบทที่แปดแล้วเดี๋ยวครูมีแบบฝึกหัด ข้างท้ายให้นักเรียนทำนะ หนึ่งหน้าเองนะ เพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดของเราก็จะเป็นหน้าอะไร หน้า การบ้านของวันนี้นะคะ ก็คือเป็นแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะ หน้าสิบสามมาให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ส่งมาทางไลน์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายในการเรียนบทที่แปดนะ เดี๋ยวสัปดาห์วันศุกร์หน้านะคะ ก็จะเป็นการเรียนคณิตศาสตร์บทต่อไป คือบทที่เก้าเรื่องรูปเลขาคณิตนะ ก็จะให้นักเรียนเรียนกับคุณครูแหม่มนะ เดี๋ยวคณิต บทที่เก้าเราจะเรียนกับคุณครูแหม่ม ครั้งนี้ก็สวัสดีค่ะนักเรียน